น้องถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ แตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะคอใครก็ระวังที่ ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองและอยากจะสนก็ระวังที่ แต่หัวแต่ไหล่แต่ตูแต่ละยังมาลุกกระโดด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 แน่เฮ้ย เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยสวย
ชอบเลยชอบเลยชอบเลยเฮ้ย
เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายหล่อหล่อเอ้า
ชอบเลยชอบเลยชอบเลยเฮ้ย
ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ
ชอบเลยชอบเลยชอบเลยเฮ้ย
เอ้า
หัว
เอ้า
ไหล่
อ้าอ้า
พร้อมกันว่า
หัวไหล่
เย่เย่
หัวไหล่
เย่เย่
หัวไหล่
เฮ้เฮ้
หัวไหล่อ่ะเดิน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 โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  บ้าบ้าบ้า
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งในเค SCB รุ่งเรืองครับผมภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผมวันนี้นะครับผมเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องนะครับแต่ไม่ชอบมีเรื่องนะครับเพราะมีเรื่องมันไม่ดีนะครับผมทุกอย่างเราจะนำเสนอเรื่องคุณภาพนะคุณภาพก็เริ่มจากตัวเรานะครับสมองดีนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่คิดอะไรก็คิดได้นะครับคิดออกไม่หลงไม่ลืมนะครับผมหูตาไม่ฝ้าไม่ฟางมองไกลได้มองใกล้ได้นะครับผมจมูกรับกลิ่นได้ทั้งหมดหูฟังชัดเจนไม่อื้อไม่ตึงนะครับผมพูดอะไรออกมาก็ชัดเจนรอเรือคือรอเรือลอลิงคือลอลิงวันนี้ผมจะมานำเสนอโรตารี่ผมพูดถูกไหมเนี่ยโรตารี่นะ โรตารี่ตัวนี้นะครับมีสองไซส์นะครับมีขนาดเมตรหกสิบและเมตรแปดสิบนะครับคุณภาพแบบโหไม่ต้องคุยกันเลยตีแห้งตีน้ำตีชื้นได้หมดนะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับที่สำคัญก็คือราคาของเมตรหกสิบนะครับเปิดกันไปที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทโอ้โหมันไม่แพงมันหวานเจี๊ยบขนาดนี้นะครับตัวที่เป็นเมตรแปดสิบเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทโอ้โห หวานเจี๊ยบใส่น้ำเชื่อมนะโซดานิดหน่อยซ่าพอดีครับผมวันนี้ผมก็จะบอกว่าตัวนี้ใบมีดนะครับเหนียวเหล็กอย่างดีนะครับที่สำคัญที่สุดมียอยพร้อมเรียบร้อยตัวนี้ยอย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 นี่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 ตัวนี้นะครับมีความพร่ำพร้อมตัวสวยงามนะครับที่ผมรีวิวไว้นะเป็นดนตรีไปเมื่อกี้นี้ก็น่าจะเอ่อสัมผัสได้ถึงความซาบซึ้งในความสวยงามของมันนะครับผมโอ้โหผมออกจะขี้โม้ไปหน่อยแต่ฟังนิดนึงเป็นคนที่โม้แบบแต่เรื่องที่มีประโยชน์นะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจโรตารี่แล้วบอกว่าอยากจะได้คลาดผมก็มีคลาดนะครับดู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 คลาดตัวนี้นะครับมีความยาวขนาดสองเมตรครับผมมีทั้งหมดสามสิบห้าซี่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับใบแต่ละซี่มีความยาวสิบแปดเซนนะครับช่องช่องว่างระหว่างซี่ก็คือห้าเซนนะครับปรับได้สามระดับโอ้โหออกแบบมาเพื่อ ทำให้ดินมันตีฟูขึ้นมาแล้วก็มีการปรับหน้าดินให้เสมอเรียบง่ายมากเลยก็ดิ่งไปเลยมองไปก็สวยเป็นทิวเลยนะครับผมโอ้โหเออเริ่มเหนื่อยแล้วครับ <laughs> โมมานาน สนใจยังไงก็ติดต่อทาง SCB รุ่งเรืองนะครับผมราคาตามนี้ราคาหน้าโรงงานไม่มีชาร์จไม่มีบวกใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวเรามาคุยกันใกล้ๆเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับส่งระยะไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรนะครับเอาบริการกันแบบสุดๆไปเลยถ้าท่านใดสนใจก็ติดตาม SCB รุ่งเรืองนะครับผมเรายินดีนะครับสินค้าทุกตัวได้รับการรองรับจาก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ครับผมวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองขอกราบลาไปเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับแดดร้อนครับสวัสดีครับ
หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะทำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว